สวัสดีครับสวัสดีพี่ๆน้องๆสวัสดีท่านผู้ชมครับผม มื้อนี้น้อยโคกลางก็จะพามาเปิดผ้ายางแตงโมครับพี่น้องนะครับ วิธีการเปิดก็สิประมาณนี้ครับพี่น้อง คือว่ารอบแรกกับรอบสองผมบ่ได้มาครับพี่น้องอันนี้คือรอบที่สามนะครับ รอบที่สามนี่ก็คือเปิดเบิดครับพี่น้องนี่ ตัวนี้ก็คือเอิ้นว่าเปิดเบิดครับพี่น้อง แต่ว่าไอ้ มันอาจจะบ่ดีปานใดนะครับพี่น้องมีผู้ไทยให้ไทยเองเปิดเองนะครับ พอดีก็เป็นมือข้างซ้ายบ่ค่อยถนัดครับพี่น้องครับมารับชมกันครับนี่ครับ เปิดผ้ายาง เพิ่นเปิดไปสองรอบแล้วครับพี่น้องอันนี้คือรอบที่สามนี่ก็ถือว่าเปิดเบิดครับพี่น้องรอบสามเนี่ย นี่ครับเอาลงมาต่ำๆบัดครับที่ให้เคลียร์เพิ่นออกมาแล้วนะครับ รอบสามเปิดเบิดครับพี่น้อง ที่สี่ก็คือว่าเที่ยวที่สี่นี่ก็คือว่ามาเอาพยางออกเลยนะครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับก็สิประมาณนี้ครับวิธีวิธีการเปิดครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับก็จะจงไว้จังซี่ครับพี่น้องบ่ให้มันขาดออกจากกันนะครับนี่ครับ จงไว้จักหน่อย บ่ให้ขาดนะครับพี่น้อง รอบสุดท้ายก็จะมาเปิดนี่ออกแล้วครับพี่น้อง รอบที่สี่ มาเปิดตัวนี้ออกเปิดออกแล้วก็ เปิดออกแล้วก็ดึงพยางออกเลยนะครับดึงพยางแล้วก็ถอนเหล็กเลยครับพี่น้องรอบแรกก็จะเปิดที่ช่องกลางครับพี่น้อง เปิดที่ช่องกลางประมาณ ประมาณยี่สิบเซนครับลองช่วงแรกนะครับเปิดอยู่ประมาณยี่สิบเซน นะครับยี่สิบสามสิบเซนที่แรกจะเปิดซ้ำนี่ก่อนให้อากาศเข้าครับพี่น้อง รอบรอบที่สองมาก็จะเปิดหลายจักหน่อยครับพี่น้องเปิดขึ้นมาอีกประมาณห้าสิบเซนหกสิบเซนครับพี่น้อง รอบสามก็เปิดเกือบเบิดครับพี่น้องธรรมดามันจะเปิดสามรอบครับพี่น้องพอดีเพิ่นจะมา กุฏิวาโตนะครับพี่น้องนี่ครับคือว่าการขายยางเพิ่นกุฏิวาโตนะครับ ก็คือว่าใส่รถไถแทกดินขายยาครับพี่น้องบ่ฉีดยานะครับ ขายยาอยู่ร่องที่ว่าบ่ได้คุ้มพยางนะครับเพิ่นก็เลยบ่ให้เปิดลงเบิด เปิดให้ออกอากาศก่อนเพราะว่าย่านย่านเคี้ยมันออกมาครับพี่น้องเคี้ยมันออกมาแล้วรถจะเหยียบนะครับดินจะถม เคี้ยนะครับเพิ่นก็เลยบ่ให้เปิดเบิดพอดีรถเพิ่นมาเฮ็ดแล้วก็มาเปิดต่อมันแล้วครับพี่น้องนี่ครับวิธีการเปิดของเพิ่นก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแตงโมคุ้มพยางครับแตงโมหน้าหนาวครับพี่น้องนี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเหล็กครับพี่น้องนะครับเหล็ก เขาก็จะเปิดไปอย่างที่ครับพี่น้องนี่ครับ มันก็จะบ่ถนัดปานใดนะครับพี่น้องก็ติดๆขัดๆจังหน่อย นี่ครับเพราะว่าเฮ็ดมือเดียวครับพี่น้องมือเดียวแล้วก็มือที่บ่ถนัดครับพี่น้องมือหนึงก็ถือกล้องครับนี่ครับ ตัวนี้ก็จงไว้ประมาณจักสิบเซน นะครับสิบเซนหรือว่า ประมาณนี้ครับสิบเซนสิบห้าเซนก็จะใหญ่โพดนะครับสิบเซนเจ็ดเซนแปดเซนนะครับจงไว้นะครับพี่น้อง บ่ให้เพิ่นขาดออกจากกันนะครับนี่ครับ แตงโมก็เริ่มออกเคี้ยงามครับพี่น้องยังทันได้ออกไอ้ ยังทันได้ออกดอกดอกครับพี่น้องนี่ครับ เปิดลัดออกทุกครั้งครับพี่น้องเปิดออกแบบนี้ให้เคี้ยเพิ่นออกมาข้างนอกครับพี่น้องกัน ให้เคี้ยออกมาข้างนอก นี่ครับ มันจะมีเหล็กระหว่างต้นนะครับมันก็จะเปิดออกแบบนี้อันนี้เปิดสูงจังหน่อยครับพี่น้อง เพราะว่ารอบแรกมันเปิดบ่ได้เปิดสูงนี่ครับให้ออกแบบนี้ครับพี่น้องจะปล่อยให้เคี้ยเพิ่นออกมาแล้วครับบัดนี้ เพราะว่าบ่ได้มาแทกดินอีกแล้วนะครับ นี่ครับ ข้าวเอแตงโมครับพี่น้องว่าพี่ <laughs> แตงโมหน้าหนาวครับพี่น้องแบบนี้นะครับเพราะว่าจะเข้าหน้าฮ้อนแล้วครับพี่น้องเข้าหน้าฮ้อนฮอดอายุกะ ฮอดอายุก็เปิดไปเรื่อยๆนะครับเปิดพยางออกให้เพิ่น ถ้าบ่เปิดก็บ่ได้ครับพี่น้องมันเอามันก็จะลวกนะครับต้องเปิดอากาศให้ เดี๋ยวพี่น้องมารับชมน้ำกันบ้านเฮาอาจจะบ่มีครับพี่น้องบ้านเฮาเพิ่นอาจจะบ่เฮ็ด หรือว่าอาจจะมีอยู่กับบ่ฮู้นะครับก็ลองไปปรับใส่เบิ่งครับพี่น้องนี่ประมาณนี้ครับ เพิ่นจะเปิดเป็นช่วงๆไปครับพี่น้อง นี่ครับ ลมแห้งจักหน่อยครับพี่น้องมื้อนี้ ลมแรงจักหน่อยนี่ครับ เปิดออกครับใส่คัตเตอร์ครับพี่น้องคัตเตอร์คมๆเลย นี่ครับเสียบไว้จงไว้บ่ให้มันขาดกันนี่ครับ ก็จะถือใบถือเคี้ยเนี่ยอยู่ครับพี่น้องแต่ระวังเอานะครับ ถือใบก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องพยายามจะตัดยอดเพิ่นให้มันขาด นี่ครับถือว่ารอบแรกเพิ่นมาเปิดนี่ครับ ประมาณนี้ครับพี่น้องการเปิดแล้วก็ วิธีการเปิดของเพิ่นนะครับพี่น้องจะเปิด เปิดแบบนี้แล้วไปยังก็ต้องเปิดทางเดียวครับพี่น้องทางพุ่นบ่เปิดแล้วครับ ก็จะเปิดทางเดียวนะครับ รอรอบสุดท้ายเขาจะเปิดออกให้เพิ่นไปสองทางเลยนะครับสำหรับ สำหรับแตงโมครับพี่น้องก็ลองไปปรับใส่เบิ่งนะครับ บ้านเฮา นะครับ เปิดแบบนี้ครับพี่น้องนี่จงไว้จังหน่อยบ่ให้มันขาดนะครับแต่บางตัวก็ขาดก็บ่เป็นหยังครับพี่น้องพยายามอย่าให้มันขาดหลายนะครับพี่น้อง ถ้ามันขาดนี่ก็ล้มล้มก็จะพัดออกไปเบิดนะครับพี่น้องซ้ำมาเปิดออกเบิดเลยนะครับนี่ครับ จะเปิดแบบนี้แล้วก็จะเปิดทางนี้ครับพี่น้องเปิดทางที่ว่าแดดส่องนี่ครับพี่น้องเบิ้งครับ นี่ครับ แดดจะส่องมานี่ครับ นี่ครับ เปิดออกมาทางนี้ครับพี่น้องทางที่ว่าแดดส่องครับพี่น้อง แดดเพิ่นจะส่องเขานี่นะครับ เปิดทางที่ว่าแดดส่องนะครับตอนเช้าให้เพิ่นรับแสงครับพี่น้องรับแสงช่วงเช้านะครับ ช่วงเช้าช่วงบ่ายครับพี่น้องนี่ครับ น่าจะอีกประมาณสามเดือนพี่น้อง ตอนนี้ก็เดือนมีนานะครับ มีนาเมษาพฤษภาสองเดือนก็กลัวพี่น้องพฤษภานี่ก็ได้เก็บแล้วผมว่า ประมาณสองเดือนหรือว่าเดือนก็กลัว จักหน่อยนี่เพิ่นออกดอกนะครับบ้านนี้เพิ่นก็จะใส่ บ่ได้ผสมเกสรคือบ้านเฮาครับพี่น้องสำหรับบ้านนี้นะครับ บ่ได้ใส่คนผสมเกสรนะครับเพิ่นจะ เอาต้นผูก็ปลูกซับวางไว้ครับพี่น้อง เอาต้นผูก็ปลูกซับวางไว้ ซับวางไว้สี่ต้น นะครับต้นแม่สี่ต้นใส่ต้นผูต้นหนึงนะครับพี่น้อง เพิ่นจะเฮ็ดไว้ครับพี่น้อง ให้เพิ่นมีเกสรตัวผู้ตัวแม่นะครับ สำหรับต้นแตงโมแล้วบัดนี้ก็จะเอาเพิงครับพี่น้อง ร้อยเพิ่นออกดอกนะครับออกดอกก็จะเอาเพิงเพิงเลี้ยงครับพี่น้อง เอาเพิงเลี้ยงมาตั้งไว้ ข้างสวนให้สวนใน ให้มันในผสมเกสรเองนะครับให้เพิงใส่เพิงผสมเกสรหน่อยครับพี่น้องนี่ครับ ก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งครับพี่น้องวิธีการเปิด ประมาณนี้ครับ มื้อนี้ก็มานํกันเจ็ดคนครับพี่น้อง เจ็ดบ่าวอันนี้บ่าวแดงคำภูเงิน จวดจวดเด็กร้องแล้วมื้อเนี่ย เด็กร้องแล้ว
ลองที่สี่ครับ
ลองที่สี่แล้วมันจวดเป็นบ่มาตรฐานใส่สองมือมันก็จะง่ายเนี่ยครับพี่น้องครับ นี่ครับ เปิดจวดจวดเลย ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเดี๋ยวพี่น้อง เพราะว่ารอบนี้เป็นถือว่าซ้ำรอบสุดท้ายแล้วไป เพราะว่าเฉียวหลังไม่ได้ใส่มีดแล้วนะครับพี่น้องคือว่ามือดึงขาดดึงขาดเลย นี่ครับ บ่ขาดกับเทศแต่มันขาดครับพี่น้อง เดี๋ยวเคลียร์เพิ่นออกมานี่ครับ ก็ประมาณนี้แหละครับพี่น้องก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งนะครับ การเปิดเพิ่นก็จะเปิดทางทิศตะวันออกนะครับพี่น้องให้แดดส่องครับ นี่ครับ ลงต่ำๆเดี๋ยวเคลียร์เพิ่นก็จะออกมาเองครับพี่น้อง นี่ครับตัวนี้บ่ขาดก็ต่อให้มันขาดครับพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นเปิดที่แรกบ่ขาดถึงถึงปล่อยมันขาดให้มันตกลงมาเลยนะครับ นี่ครับ วิธีการเปิดผ้ายางแตงโมก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องครับก็ลองไปปรับใส่บ้านเฮาเบิ่งนะครับ สำหรับแตงโมหน้าหนาวนะครับต้องปลูกคุ้มผ้ายางนะครับบ่คุ้มผ้ายางบ่ได้หน้าหนาว พอต้นเพิ่นแข็งแรงอากาศเริ่มร้อนก็ค่อยๆเปิดระบายอากาศไปเรื่อยๆครับพี่น้องครับนี่ครับ อยู่นี่ก็ประมาณร้อยกว่าไร่ครับพี่น้องสองแปลงครับติดกัน มื้อนี้ก็รับเหมาเก็บเก็บคนแล้วครับพี่น้องแต่ว่าคิดว่าจะแล้วก่อนเที่ยงบ่คิดว่า สูสีเนาะ แล้วย้ำใดก็ย้ำนั่นแหละเดี๋ยวเพิ่นหางานไม่เฮ็ดครับพี่น้องแล้วตัวนี้ก็มีงานไม่เฮ็ดเรื่อยๆนี่ครับ ก็สิประมาณนี้ครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ ก็ให้พี่ๆน้องๆบ้านเฮาก็ลองเอาไปปรับใส่เบิ่งครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้น้อยโคกกลางก็จะขอลาพี่ลาน้องไปก่อนนะครับ น้อยโคกกลางก็ขอขอบพระคุณสำหรับพี่ๆน้องๆและท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดครับผม ครับสวัสดีครับคลิปหน้าพ้อกันไหมครับพี่ๆน้องๆครับโอ้ต้นมะอือ บ้าวแดงต้นมะอือตัวเนี้ย ได้กินหน่วยแล้วเนี่ยครับพี่น้องเนี่ย เออแม่นบ่ล่ะจังหน่อยเพิ่นก็ให้มาตัดถิ่มแล้วเนี่ย <laughs> นี่ครับพี่น้องเพราะว่าพันธุ์นี้จะเป็นพันธุ์ที่ว่า เสียบ เสียบต่อฟักทองครับพี่น้องเสียบต่อฟักทอง มันแตกออกมาถึงต้นแตงโม นะครับทั้งต้นแตงโมทั้งต้น ฟักทองครับพี่น้องนี่เบิ่งใบฟักทองครับแตกต่างกันกับใบแตงโมครับพี่น้องนี่ครับ ใบฟักทองเดี๋ยวเพิ่นก็ให้มาตัดถิ่มครับพี่น้อง แต่ว่าบางเทื่อก็ตัดบ่เบิดดอกครับ ตัดบ่เบิดนี่ครับเริ่มออกดอกครับสำหรับฟักทองครับพี่น้องเทื่อก็ตัดบ่เบิดก็เหลือพอได้กินแซ่บแล้วครับสำหรับฟักทองพันธุ์นี้นะครับนี่ครับ ครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับพี่พี่น้องครับ